My cinema, I could watch it forever. Action, thriller, I could watch it forever.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับเมย์ Meeting Car Club กับรายการ Meeting Car Club ครับวันนี้ครับเราพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของงาน Meeting Civic ES Group ครับที่อีเกียบางนาครับ
My cinema.
Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down.
จุดเริ่มต้นของ Civic ES Group ครับมาจากกลุ่มคนที่รู้จักครับเป็นเพื่อนกันเพียงไม่กี่คนเองขับรถเนี่ยรุ่นเดียวกันครับจึงได้นะครับเกิดมีการนัดปะพูดคุยกันนะครับแล้วต่อมาจึงได้มีการจัดตั้งเว็บไซต์ขึ้นมาอย่างเป็นทางการครับทำให้มีคนเริ่มรู้จักและมีสมาชิกหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งครับจนถึงปัจจุบันนี้ทางเว็บไซต์ของ ES Group นะครับ ได้มีสมาชิกเข้ามาสมัครในเว็บไซต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข่าวสารต่างๆประมาณ 20,000 คนครับ และในวันนี้ครับรายการ Meeting Car Club ของเรานะครับก็เอาประวัติย่อของรถ Civic แต่ละรุ่นแต่ละปีว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มต้นนะครับในปี 1972 ครับ Honda Civic ก็ได้เปิดตัวขึ้นนะครับด้วยตัวถังแบบ short package นะครับ2ประตู Civic รุ่นแรกมาพร้อมกับขุมพลังแบบ 4 สูบ SOCH ขนาด 1.2 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 54 แรงม้าครับ
Growing like a flower in the summer. You always keep me guessing. Forever my wonder.
ถัดมาครับก็ได้เปิดตัว Hatchback 3 ประตูต่อมาอีก 2 ปีครับ Honda ก็ได้เพิ่มตัวถังแบบ Estate 5 ประตูนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังเปิดตัวรุ่นพิเศษนะครับชื่อว่ารุ่น RS นะครับ ในตัวถัง Hatchback 3 ประตูนะครับแต่ขนาดเครื่องยนต์เนี่ยเท่าเดิมแต่เพิ่มแรงม้าเป็น 76 แรงม้าจนถึงในปี 1977 ครับ ในปี 1979 Honda นะครับเปิดตัว Civic รุ่น Hatchback 3 ประตูและ Hatchback 5 ประตูสำหรับในรุ่นนี้ครับมีเครื่องยนต์ให้เลือกอยู่ 2 ขนาดคือ 4 สูบ OHC 1.3 ลิตร 68 แรงม้าและเครื่องยนต์ 4 สูบ OHC 1.5 ลิตร 80 แรงม้าครับ ปี 1983 ครับถึงคราว Civic Generation ที่ 3 นะครับ Civic CRS นะครับรถสปอร์ตคูเป้ที่มากับขุมพลังแบบ 4 สูบ 1.5 ลิตรให้กำลัง 100 แรงม้าครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับที่ได้รับการพัฒนาขึ้นจากเดิมมากตั้งแต่เครื่องยนต์แบบ 16 วาล์วที่สร้างชื่อเสียงให้กับ Honda นั่นก็คือ VTEC ครับหรือระบบวาล์วแปรผันส่งผลให้เครื่องยนต์เนี่ยมีกำลังสูงขึ้นทั้งในรอบต่ำและรอบสูงครับขุมพลังแบบ 4 สูบ 16 วาล์ว พร้อมระบบวาล์วแปรผันนะครับ VTEC ที่สามารถสร้างแรงม้าจากเครื่องยนต์ 1,590 ซีซีได้มากถึง 130 แรงม้าและเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว SOHC ในรหัส D15B ขนาด 1.5 ลิตรให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้าครับ สำหรับรุ่นที่จำหน่ายในไทยนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว SOHC จ่ายน้ำมันด้วยระบบคาร์บิวเรเตอร์ครับแรงม้าสูงสุด 90 แรงม้าครับ ต่อมานะครับในโมเดลปี 1991 ครับในรุ่นแฮชแบ็ก 3 ประตูที่ได้รับความนิยมสูงทั้งบนถนนปกติและในสนามแข่งมีเครื่องยนต์ให้เลือกตั้งแต่ 90 แรงม้าไปจนถึง 170 แรงม้าในเครื่องยนต์ VTEC รหัส B16A และอีก 2 ปีต่อมาครับ Honda เปิดตัวรุ่นคูเป้มาพร้อมกับขุมพลัง VTEC 170 แรงม้า
Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down.
ต่อมาครับในปี 1998 นะครับ Honda เนี่ยเอาใจคนที่รักความเร็วด้วยการออกรุ่นพิเศษก็คือ Civic Type R นะครับซึ่งได้รับการตกแต่งพิเศษทั้งภายนอกและภายในนะครับที่โดดเด่นเนี่ยเห็นจะเป็นเบาะคู่หน้าสีแดงสดจากเลกาโลนะครับขณะที่ขุมพลังนะครับใช้รหัส B16B ซึ่งพัฒนามาจากรุ่น B16A แรงม้าขยับขึ้นเป็น 185 แรงม้าครับ Honda Civic ในเจเนอเรชั่นที่ 7 นะครับเปิดตัวครั้งแรกในเดือนกันยายนปี 2000 และเริ่มจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นในช่วงปี 2001 ครับก่อนหน้าประเทศไทยไม่กี่เดือนเองครับตัวถังคือซีดานแฮชแบ็ก3ประตู 5 ประตูและคูเป้นะครับซึ่งในเมืองไทยเนี่ยมีจำหน่ายเพียงรุ่นเดียวคือ 4 ประตูครับสำหรับขุมพลังเป็น D17A นะครับเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ 16 วาล์วความจุเพิ่มเป็น 1.7 ลิตร 130 แรงม้าระบบส่งกำลังนะครับมีให้เลือกถึง 3 ก็คือเกียร์ธรรมดา 5 สปีด เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด และเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ครับหรือจะเลือกร้อนแรงสไตล์สปอร์ตกับเครื่องยนต์อัจฉริยะ iVTEC ขนาด 2,000 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว 155 แรงม้าก็มีเช่นกันครับพร้อมด้วยเทคโนโลยีระบบเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด และขุมพลังที่มีความรุนแรงที่สุดอยู่ในใต้กระโปรงของ Civic Type R นั่นเองครับ
Fiction drama, romance growing.
ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในรถยี่ห้อ Honda รุ่น Civic นี้นะครับก็สามารถไปหาข้อมูลได้ที่ www.civicesgroup.com
Hope you start undressing.
ครับและสำหรับในช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับงาน JapDay ครับว่าจะสนุกสุดมันแค่ไหนเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ
Action, thriller.
What? What? Check this out, right? Yeah. Look, y'all, these side boys. What? The Kings of Crunk. What? Back at you with some new. Yeah. Now just cause we don't went platinum. What? Don't mean we don't change. What? We okay. Yeah. And we gonna always get this. What? Now let's talk about some more. Let's go. You fall up in the club and them boys want to mug. When you step up to their face, what they gon' do? If you fall up in the club and them girls start acting up. When you step up to them girls, what they gon' do? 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 Shawty, what's up? Hell no, you ain't gon' fuck. All that yapping out your mouth. Go get your up. Shawty, what's up? Hell no, you ain't gon' fuck. All that yapping out your mouth. Go get your up. You don't came in the club with your boys and your clique. We don't give a what. Y'all.
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับผู้จัดงานนี้นะครับก่อนอื่นให้พี่แนะนำตัวก่อนว่าเป็นใครยังไงนะฮะ
ครับผมชื่อบอลครับ ก็เป็นผู้รวบรวมเพื่อนๆนะครับ
ครับ
น้องๆมาวิ่งสนุกกันในสนาม
อ่าฮะ
circuit ครับ ชื่องาน
ชื่อรายการชื่ออะไรครับ
Japanese Car Track Day ครับ ครั้งที่ 3 at Bonanza
ครับผม
ครับผม
รายการนี้รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นการคอนเซปต์ของเราคือรถญี่ปุ่น
ครับ
ครับในประเทศไทย
ครับ
ครับมาวิ่งรวมๆกัน
ครับ
ก็เลยใช้ชื่อคำก็เลยมีชื่อมาว่าคำว่า Jap Day
อ่าฮะ
Jap ก็คือ Japanese
ครับ
Day ก็คือวันที่รถญี่ปุ่นทั้งหมดมารวมกันเยอะที่สุด
ครับ
ครับก็เลยใช้คำว่า Jap Day เป็นโลโก้
ในส่วนของวันเนี้ย
ครับ
ทำไมถึงเลือกที่โบนันซ่า
ก็เราพยายาม rotation สนามไปให้ทั่ว เพราะว่าเราไม่ได้เป็นการแข่งขัน
อ่าฮะ
เราเป็น track day เราเป็นการเพิ่มทักษะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ในกลุ่มของเราเองนะครับ ทุกคนก็มีการ request บ้างไปวีระบ้าง
ครับ
ไปโบนันซ่าบ้าง
ครับ
ครั้งต่อไปก็คงแก่งกระจานก็คงจะวนไปเรื่อยๆแต่ก็ต้องดูด้วยว่า feedback เป็นยังไงบ้างกับสมาชิกกับความพอใจของแต่ละครั้งอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น
แล้ววันนี้ในกลุ่มเนี่ย ในกลุ่ม car club ที่มาร่วมงานเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็ของวันนี้ก็มี Mazda
ครับ
2ครับ แล้วก็ Japan All
ครับ
Japan All นี่คือรถญี่ปุ่น Vios Mitsu Swift ก็เป็นรวมมิตร
ก็คือแบบรวมๆมาขอให้เป็นญี่ปุ่นอะ
ใช่ ใช่ครับ
อะไรก็ได้
แล้วก็จะเป็น Honda All Honda All นี่ก็เป็นพวกสามประตู EK ที่เป็น
ครับ
Honda ทั้งหมด เครื่อง B เครื่องอะไรใช่
Civic Accord เครื่อง 2,000 2,000 1,800 1,500ไม่เป็นไรลงได้หมด
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วก็จะมีเด็ดๆเรา Eco Car ครับ
ครับ
1,200 ซีซีครับ
ครับ
Swift March บีโอ มีมิล่าด้วย มิล่านี่คือ1,200เหมือนกันแต่นานแล้ว
ใช่ นานแล้วอ๋อมีคันหนึ่งเมื่อกี้เห็นแวบๆนะสีเหลือง
ประมาณนั้น มีมาคันหนึ่งสีเหลืองใช่ครับ
เซ็ตเทอร์โบด้วยนะ
เซตโบด้วยครับก็เราจริงเราก็เป็น
เซ็ตโบด้วย
track day ครับเราไม่ได้จำกัดอะไรขนาดนั้น
ครับ
ก็คือเหมือนว่าเราหลวมๆสบายๆแต่ว่าก็อยู่ในกรอบ
ใช่ ครับ
ในกรอบกติกาของการแข่งขันอยู่
ครับ
ครับประมาณนั้น
แล้วก็มีอะไรอีก
ก็จะเป็น Unity Honda ขับ
Unity คือ
ก็เป็นกลุ่มคนรักรถ Honda
ครับ
แล้วก็ Accord ขับ ก็ Accord แล้วก็ Prelude ขับก็กลุ่ม Prelude ขับประมาณนั้น
ก็เป็น Honda เหมือนกัน3ขับเลย
ใช่แล้วก็ Lady ครับ
Lady
Lady ครับ
นี่คือทีเด็ดของงานเลย Lady
ใช่ครับเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของงาน คือเราจะให้น้องๆที่เขาชอบทักษะการขับขี่ในสนาม circuit เนี่ยมาลองทดสอบกัน
อ่าฮะ ครับ
ก็ทุกครั้งที่เราจัดก็จะมี Lady เหมือนกันหมดครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ใช่แค่รถเบนซินนะ ดีเซลเดี๋ยวนี้ก็มี Lady ด้วย
อ๋อใช่ครับพอดีก็คือถ้าเกิดอ๋อครั้งนี้ก็มีนี่ครับมีมิตซูสยามด้วย
มิสุอ๋อ
Evo
Evo
ใช่ แล้วก็สยามซูบารุ
เป็นยังไง ภาพเมื่อตอนเทปที่แล้วเป็นการซ้อมในการ run track
ครับ
test track ของสัปดาห์ก่อนนะเทปที่แล้ว
อ๋อจริงๆแล้วครั้งที่แล้วก็คือมันเป็นการเหมือนกับว่าเราก็ไป practice แนะนำในสนามก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อให้ทุกคนชินกับลายสนามที่ถูกต้อง
ครับ
ความเร็วก็อาจจะประมาณ 40-60 แล้วแต่ช่วงเพื่อให้ทุกคนชิน พอชินปุ๊บเราก็จะมาทำการ qualify คือเราจะจำลองการแข่งขันมาอยู่ในวันงาน
ครับ อืม
เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า ของเราคือจะมีทรานสปอนเดอร์ให้ด้วยจับเวลาในแต่ละรอบทุกคนจะรู้แล้วว่า
ครับ ครับ
best lap ของตัวเองคืออะไรเท่าไหร่
ครับ
ครับนี่คือเป็นจุดเด่นอีกข้อหนึ่งของเรา ซึ่งก็ทุกคนก็ ชอบความเร็วชอบ
ครับ
การแต่งรถการเซ็ตช่วงล่างต่างๆ ก็ได้มารู้กันว่าแต่ละครั้งที่เรามาวิ่งในสนามเนี่ยมันมีเวลาเท่าไหร่ในแต่ละครั้ง
ครับ แต่ต้องบอกว่าเลือกสนามได้แจ่มมากเลยนะ
ก็
พูดถึงสนามนี้มัน location ค่อนข้างที่จะสวย
ใช่ครับก็
มีภูเขานะเนี่ยอย่างด้านหลังเนี่ยมันก็สวยสวยงาม
มีโอบล้อมด้วยภูเขา ใช่ครับก็ location เขาสวยครับโบนันซ่าก็
ใช่ครับแต่
จริงๆสมาชิกเขาก็ request กันนะ ประมาณนั้น
เป็นยังไง request มาว่ายังไงบ้าง
ก็มีหลังไมค์มา inbox มาพี่สนามหน้าที่ไหนครับเพราะส่วนมากคือผมจะรู้จักสมาชิกค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผมจะคุยกับทุกคนเอง
ครับ ครับ
ถามความคิดเห็นถามการแชร์ไอเดียว่า อยากได้อะไรในสนามบ้าง
อืม
ถ้าเราปรับให้ได้ เพราะเราเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนพี่น้องกันหมดถ้าไม่มี
ใช่ก็คือจริงๆจริงๆเราแข่งเราก็ไม่ได้อยากหวังเงินทองอะไรมากมาย
ใช่ครับ
เอาให้มันเป็นการพัฒนาฝีมือพัฒนาวงการ
ใช่ประมาณนั้น
เพื่อแบบว่า
ก็เป็นเหมือนประตูให้เขาอะครับเพราะว่า
อ่า
ไม่เชิงประตูหรอกคือว่าคือผมไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาขับขนาดไหนแต่ถ้าเกิดสนามที่เราจัด
ใช่
track day เนี่ยเป็นสมมติว่าให้เขาซ้อม
ครับ
หรือเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งให้เขา เคยแข่งเคยวิ่งทางตรงมาก่อนมาเปลี่ยนเป็น
ครับ
circuit ก็อาจจะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งของ
ครับ ใช่ก็อย่างบางคนนะซึ่งบางคนจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เคยแข่งเลย
เพื่อนๆสมาชิก ครับ
circuit
ใช่ใช่
เคยแข่งแต่ drag มา
ใช่ครับ
บางคนก็ไม่ได้เคยแข่งสนามเลย
บางคนก็ใน ถนน
ในถนนแต่
ใช่
เราก็ทำอะไรให้มันถูกกฎมากขึ้น
ใช่ครับ
คุณมาแข่งที่นี่คุณได้ความภูมิใจคุณได้ถ้วยกลับบ้านพ่อแม่เห็นเอ้ย
ใช่ ก็คืออย่างน้อย
รถแต่งแต่ก็มีอะไรให้
เรามีระเบียบในการใช้ชีวิตมากขึ้นในเรื่องหนึ่งเรื่องความเร็วครับเราไม่ได้ไป
ใช่ ครับ
ไปบนถนน แล้วก็ทำให้ครอบครัวทุกคนสบายใจหมดครับผม
แล้วอย่างงานของ Japday เนี่ยคือคิดไหมต่อไปในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเอารถยุโรปมาหรือพวกเบนซิน
ก็จริงๆก็คงจะ
เอ้ย ดีเซลสิไม่ใช่เบนซิน
ดีเซลคือจริงๆคงจะต้อง ก็ต้องคุยก่อนอาจจะมี
ครับ
guest เป็นยุโรปสัก race หนึ่งมาวิ่งเป็นสีสันในงานอะไรประมาณนี้
อ่ะฮะ
แล้วส่วนของดีเซลครับก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องไปคุยกับเพื่อนๆที่ขับ ดีเซลด้วย เพราะว่าคือผมก็ยังไม่ได้
ครับ
PR ไปเยอะ เพราะว่าผมก็ PR ผ่านแฟนเพจอย่างเดียวดังนั้นแต่ละกลุ่มคือผมก็ใช้ Facebook ในการช่องทางการสื่อสาร
ใช่
อาจจะค่อยๆเริ่มไปคุย
ครับ
อาจจะมีแนวเรโทรเป็นดีเซลคือจริงๆเราไม่จำกัดนะครับ เราแค่ตีกรอบว่าขอเป็นรถญี่ปุ่น
ตอนนี้เขาเอารถญี่ปุ่นก่อนแต่ต่อไปในอนาคตอาจจะขยับขยายขึ้นไป
ถูกต้อง ก็ต้องลองดูครับ
นะครับ
ลองดูเพราะว่ามันก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้าง feedback ต่างๆ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับแล้วจะมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างถ้าเกิดว่าสนใจที่อยากจะมาร่วมแข่งขันกับ็เรา
ก ถ้าจะฝากนะครับก็คือติดตามแฟนเพจได้ครับ www นะครับ facebook.com นะครับ /japday ก็คือ japday นะครับ inbox กับผมได้ เพราะผมเป็นคนดูแลเองหมดแอดมินคนเดียว
ครับ
แล้วก็ แชร์ไอเดียได้ครับ อยาก จะวิ่งสนามไหนกัน อยากจะให้กติกาในแต่ละครั้งเป็นอย่างไรนะครับ เรามาออกแบบกัน เพราะทุกคนก็คือเพื่อนกันหมด
ครับ
ถ้าทุกคนรวมกันได้ แล้วมีเวลาตรงกันได้ ทางผมก็จะ ประสานงานให้
ครับ
ดูแลเรื่องสนาม เรื่องของรางวัล เรื่องสปอนเซอร์ต่างๆ
ครับ
เรื่องเสื้องานต่างๆครับ ก็ตามแฟนเพจได้ครับแล้วก็ถ้าใครที่ไม่เคยนะครับ
ครับ
หรือว่ามาแค่คันเดียวเนี่ย ผมก็ยินดี เพราะว่าเราสามารถจัดให้ได้ตามความเหมาะสมของเครื่องยนต์ เราจะมีการ อบรมก่อนตอนช่วงเช้า
ครับ
ครับ อบรมเสร็จปุ๊บเราก็จะมาวิ่งนำในสนามก่อนนะครับ แล้วก็มีการ qualify มีการจัด grid start เป็นเหมือนกับทุกงานทั่วไป
ครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนกับงานแข่งจริงๆอ่ะ
จำลอง ใช่ก็คือจำลองการแข่งมาไว้ ใน track day เราก็จะพยายามจัด track day ที่มีมาตรฐานมากขึ้น
ใช่
อย่างน้อยเนี่ยอันดับแรกที่เรามีคือจับเวลา
ครับ
เราก็ใช้ทรานสปอนเดอร์ที่ แม่นนะครับ แล้วก็เชื่อถือได้นะครับ
ครับ
ทุกคนก็จะ happy หมดครับ
ครับและในส่วนของสปอนเซอร์วันนี้เป็นไงถ้าไม่มีพวกเขา
ก็วันนี้นะครับก็จะมีของน้ำดื่มตาสิงห์ครับ วันนี้มา
มีน้ำดื่มตาสิงห์ด้วยนะฮะ
ใช่วันนี้แจกฟรีให้สมาชิกหมดเลยครับประมาณ
ครับ
400-500 คนนะครับ
ครับ
ก็จะมีบริษัทของหม้อแปลง QTC Energy ก็
ครับ
เป็นบริษัทขายหม้อแปลงไฟฟ้า แต่ให้น้ำ
แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรถแต่ว่าเขาก็ยังมีน้ำใจอ่ะ
ใช่ ใช่ก็ให้น้ำมาดื่มกันในงานครับผมแล้วก็จะมีของ
ครับ ครับ
Versus Thailand ครับ ก็ทางคุณมนัสที่เป็นฝ่าย marketing ก็
อ่ะฮะ
มาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการจัดบูธการ
ครับ
มอบความรู้ในเรื่องของรถยนต์ที่ติดตั้งแก๊สให้ถูกต้อง
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีของขับแจ๊บก็เป็น part ของรถตู้ แต่ขยับขยายมาเป็น part ของ eco car ของซีวิงต่างๆตกแต่งครับใช่
เป็นเกี่ยวกับร้านตกแต่ง รถยนต์นะครับแม้ว่าตอนนี้ก็จะตอนแรกก็เป็นรถตู้ตัวนี้ก็เริ่มขยับขยายแต่งอย่างอื่นด้วย
ใช่ ใช่ ใช่เป็น eco car ใช่ครับ แล้วก็ จะมีของวิสุทธ์ออยก็จะเป็นน้ำมันเครื่องหลากหลายยี่ห้อ ก็มา discount กันในงาน
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ล้อตะเก่ง อันนี้ยางแม็กมือสองยางมือหนึ่งล้อตะเก่งได้ครับ
มี อยากได้อะไรไหนไปที่ล้อตาเก่งเลย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็อีกอันนึงครับบูโอครับเมเจอร์ในเครือเมเจอร์ก็มอบ
แม็ก ครับ
บัตรโยนโบลิ่ง มาแจก
เอ้ามีบัตรโบลิ่งด้วย
โบลิ่งด้วยเดี๋ยวผมก็จะพยายามแจกให้ทุกคนได้ไปโยนโบลิ่งกัน
อ๋อไปแจกที่ไหน
ก็เนี่ยคงแจกสมาชิกในงานอาจจะเล่นเกมถ้ามีเวลาเดี๋ยวเล่นเกมกัน
อ๋อเดี๋ยวยัง ถ้าไงเดี๋ยวผมจะต้องขอบัตรโยนโบลิ่งด้วยนะ <laughs> ครับอ๋อ
ได้ครับได้จากบัตรโบลิ่งบัตรดูหนังบัตรคาราโอเกะเมเจอร์เขาให้มาบูโอเขาให้มาครับก็น่ารักครับพี่หนุ่ม
ครับ ครับ
ประมาณนั้น
ต้องบอกว่าจริงๆที่นี่นะฮะ location ค่อนข้างสวยงามแต่
ครับใช่ใช่
มันติดอย่างเดียวคือร้อน
ก็ร้อนครับแต่ถ้าไม่ร้อนก็มีฝนครับ
แต่ธรรมดา แต่พูดถึงมันธรรมดาไงพี่
<laughs> ครับ
คนที่ขับรถแข่งอ่ะมันชินนะ การที่จะไปขับรถแข่งเนี่ยมันก็ต้องตากแดดนี้แหละ
อ่า ใช่ครับ
มีเต็นท์มีนอนก็นอนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยได้
ก็จะได้ feel
feel ใช่ใช่
อีก feel หนึ่งก็อาจจะตัวดำกลับบ้านกันไปครับ <laughs> ครับ
ก็ธรรมดาเนี่ยเหมือนผมนะฮะ
ครับ <laughs> ดูพิธีกรเราได้นะครับดูสุดยอดครับสีเนียนเลย
<laughs> ใช่ คือพยายามเก็บสีเดิมไว้ฮะไม่ใช้ครีม
ก็เหมือนกับผมครับผมก็ดำมาทั้งตัวนะครับแต่ก็สนุกครับก็
<laughs> สนุกครับ
โอเคก็เดี๋ยวผมก็คงจะลองไปวิ่งกับเพื่อนๆเหมือนกันเพราะว่าจริงๆผมไม่ได้เป็นผู้จัด
อืม
คือผมก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของคนที่ชอบวิ่ง track day
ครับ
ครับเดี๋ยวผมก็คงจะออกไปขับกับเพื่อนๆใน race
อืม เดี๋ยววันนี้ด้วย
ใช่ครับก็มันจะได้เรียนรู้ตัวเองไปด้วยได้เพิ่มทักษะตัวเองไปด้วยอาจจะเป็นรถเก่าๆหน่อยก็เดี๋ยวลองดู
นะ ยังไงเดี๋ยวก็ มันก็มันเหมือนกันอะใช่ไหมเก่าใหม่ก็มันเหมือนกันนะที่นี่เรา
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆจริงๆจริงๆมันอยู่ที่ทักษะแล้วก็สมาธิครับ
ใช่ครับบางทีกดแรงๆมาเนี่ยเอาไม่อยู่ก็เยอะแยะไปเราก็
ครับ ใช่ครับคือจริงๆมันต้อง
ต้องกะประมาณอ่ะ
ผมว่ามันต้องออกแบบและดีไซน์การขับ ในสนาม
ใช่
หนึ่งรอบนี้คุณต้องการอะไร
ครับ
รอบสองต้องการอะไรรอบสามต้องการอะไร
ใช่ นี่บางทีผมเห็นบางคนนะอย่างเมื่อเทปก่อนที่มีภาพไปดูเนี่ย เขามาซุ่มแบบ
อ๋อซ้อมอ๋อ
test
test อ๋อครับ
สนาม คือ test สนามเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าขับรอบเดียวเขาก็จบ
อ่าใช่
เขาลองเริ่มต้นจากการขับช้าๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มขับเร็วๆ
ใช่ใช่ครับ
พอจุดตรงไหนเนี่ยเขามีปัญหานะเขาจะมานั่งคุยกันแล้วเฮ้ยตรงนี้มันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย
ใช่เขาจะ mark ไว้ อืมใช่ครับเป็นการปรับปรุง
เนี่ยเขาจะสุมหัวคุยกัน
แล้วก็อย่างเรื่องการเปลี่ยนอุปกรณ์โช้คอัพต่างๆยางต่างๆคือจริงๆมันต้องเหมาะกับสนามจริงๆแล้วถ้ามันเหมาะกับสนามปุ๊บเวลาคุณไปใช้ในชีวิตประจำวันมันก็จะเห็นผลมันก็จะทำให้เรา
ผมเห็นนะก็ต้องเป็นอย่างนี้ ครับ ใช่ ครับ
save ตัวเองด้วยครับประมาณนั้นก็ได้ข้อดีหลายอย่างครับได้หนึ่งก็ร้อนสนุกเจอเพื่อนใหม่นะครับได้เพิ่มทักษะนะครับได้
ครับ
สังคมอีกสังคมหนึ่งเป็นกลุ่มคนรักรถเหมือนกันนะครับต่างยี่ห้อแต่ค่ายเดียวกันญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
ใช่ ครับ ครับ ได้ชื่อเสียงด้วยนะ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดคือผมมีถ้วยรางวัลให้แต่ไม่มีโปรไฟล์นะครับงานผมอาจจะไปเกะกะในชั้นวางของแต่ผมก็มอบให้
คือ แต่จริงๆแล้วผมว่ามันไม่ได้ว่าซีเรียสในเรื่องของว่างานดังหรือไม่ดัง
ครับใช่ทุกคนน่ารักครับทุกคนน่ารัก
คือทุกคนเนี่ยให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับนักแข่งทุกคนเนี่ย
ใช่ครับใช่
ไม่ว่าจะเป็นขับรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้เขาให้เกียรติกันหมดนะครับซึ่ง
อ่าใช่ครับประมาณนั้นก็เป็นข้อดีของ
ในกลุ่มเขาจะเห็นโอ้ยคนนี้เขาได้แชมป์สนามที่แล้วนะอย่าประมาทอะไรเขาก็จะมีการพูดคุย
Track Day ใช่ ใช่ก็ใช่ครับเพราะ Track Day เราก็อย่างว่าครับคือเราเป็นสนุกสนุกกันนะครับคนที่มาทำกิจกรรมกับเรา
ครับ
Track Day เนี่ยก็ไม่ได้เน้นการแข่งขันอยู่แล้วครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป
ครับฝากถึงอะไรท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย
เรื่อยๆก็ฝากติดตามแล้วกันครับเรื่องของ การใช้ ความสามารถของตัวเองให้มากขึ้นในการขับรถนะครับถ้าทุกคนอยากจะทดลองทดสอบผมว่าในสนามเหมาะที่สุดครับแล้ว ถ้าไม่มีที่หรือว่าต้องการให้เราช่วยแนะนำยินดีครับเข้ามาที่แฟนเพจติดต่อผมได้แอดมินครับก็
ครับ
www.facebook.com แล้วก็ /japday ครับ
ครับ
ครับได้
วันนี้ไปก่อนเนาะ
ไปก่อนครับขอบคุณมากครับวันนี้รายการ
ครับ
Meeting ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
What? What? Check this out, right? Yeah! Look, y'all, the East Side Boys. What? The Kings of Crunk. What? Back at you with some new. Yeah. Now just cause we don't went platinum. What? Don't mean we don't change. What? We Kings of Crunk. And we gonna always get this crunk. What? Now let's talk about some more. Let's go. You fall up in the club and them boys want mud. When you step up to their face, what they gon' do? If you fall up in the club and them girls start acting up. When you step up to them girls, what they gon' do? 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 Shawty, what's up? Hell no, you ain't gon' fuck. All that yapping out your mouth. Go get your up. Shawty, what's up? Hell no, you ain't gon' fuck. All that yapping out your mouth. Go get your up. You don't came in the club with your boys and your clique. We don't give a what. Y'all.